สำหรับใครหลายคนหากคุณอยากรู้ว่าเรื่องราวลายเซ็นคุณเป็นอย่างไรลายเซ็นเนี่ยมีผลอย่างไรกับชีวิตคุณขามันมีผลนะเดี๋ยวฉันจะทำให้คุณดูคุณลองดูนะ ใครที่เซ็นออ่างแบบนี้นะคะ
Mm.
กับออ่างแบบนี้คุณดูนะโอเคคุณลองดูแบบที่1กับแบบที่2คุณลองดูนะลักษณะออ่างเนี่ยจำไว้เลยค่ะใครที่มีชื่อคุณอนันต์ก็ดีคุณเอกธเนศก็ดีคุณเอกธนาก็ดีคุณอิทธิพรอิทธิพลคุณออ่างใดๆก็ตามอย่าเซ็นลายเซ็นที่ปากปิดแบบนี้เด็ดขาดนะคะออ่างปากปิดโดยส่วนใหญ่ชีวิตทรัพย์ไม่เข้าคุณขาออ่างต้องปากเปิดแบบนี้ถือว่าใช้ได้
Mm. Mm.
very good คุณขาใครที่เซ็นลายเซ็นแล้วออ่างปากปิด
Hey.
ไม่แนะนำคุณขาเด่นเห็นหลายคนชอบเซ็นแบบนี้ แล้วก็ตัดตัวเองด้วยนะใครเซ็นออ่างแบบนี้คุณจำไว้เลยนะวินาศคุณขาวินาศทั้งเงินวินาศทั้งงานไม่แนะนำให้เซ็นลายเซ็นออ่างแบบนี้เมื่อเซ็นแบบนี้ชีวิตปากปิดไม่แนะนำอย่าหาทำคุณขาส่วนใครหลายคนอยากให้อาจารย์ดีไซน์ลายเซ็นออกแบบลายเซ็นให้คุณสามารถทักแชท
Yay!
inbox ได้วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ซินแสเป็นหนึ่ง